สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit ใส่รถ Honda Click 125 นะครับ ตัวนี้เป็นลูก 59 มิลนะครับ เป็นชุดเสื้อฝา pcx นะครับทำใส่ Click 125 นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อ 59 มิลของใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ลูกสูบเนี่ยจะเป็นหัวแบนนะครับ ขนาด 59 มิล เสื้อ pcx เขาจะเขียนข้างๆว่า 153 แบบนี้นะครับ ก็ปอกเนี่ยก็จะคว้านได้ถึงลูก 60 นะครับ แต่ว่าก็บางมากแล้ว ฝาเป็นฝาแท้เบิกใหม่นะครับ วาล์ว pcx เนี่ยเขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าวาล์วโซนิกใน ID นะครับ ไอเสียก็จะเล็กกว่าวาล์วโซนิกนิดหน่อย นะครับ ID วาล์วก็จะค่อนข้างลอยนะครับ ไอเสียก็จะจมกว่า pot เขารูใหญ่อยู่แล้วนะครับ ใหญ่แทบจะเท่าใบวาล์วเลย นะครับ ฝาแท้ก็จะขีดเส้น QC เต็มไปหมดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ใบวาล์วก็เป็นของแท้เบิกใหม่นะครับ ชุดนี้ก็จะสามารถใส่กับแข้งเดิมได้เลยนะครับ ลูกสูบ pcx เดิมๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 57.4 มิลนะครับ 57.5 แล้วกัน ตีเป็นถ้วนๆไป ตัวนี้ 59 ก็จะใหญ่กว่าลูกสูบ pcx อยู่นะครับ ฝาเราก็เลยกดขอบ เผื่อลูกใหญ่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ปาดเพื่อเพิ่มกำลังอัดนะครับ นี่เป็นซองวาล์วนะครับ สปริงวาล์วแท้เบิกใหม่ อันนี้แคมแต่งนะครับ แล้วก็มีหัวเทียนโซนิกแบบเข็มนะครับแหวนลูกสูบสลักกิฟล็อกมีไปให้นะครับ มีประเก็นฝาทองแดง แล้วก็ ประเก็นตีนเสื้อแท้ แล้วก็ ประเก็นชุดบนนะครับ ประเก็นอลูมิเนียมนี่ก็แถมไปนะครับ ถ้าใส่ชักเดิมเนี่ยประเก็นอลูมิเนียมก็จะไม่ได้ใช้นะครับ นอกจากลูกค้าต้องการกำลังอัดที่น้อยลง แต่ไม่ได้อยาก เจียฝานะครับ ก็ ใส่ประเก็นดันขึ้นไปเพิ่มได้นะครับ ลูกก็จะต่ำกว่าปอกหน่อยนะครับ ลูกสูบเนี่ยก็ถ้าเทียบกับลูกคลิก 125 ก็จะเสมอกันเลยนะครับ เท่าๆกันสลักใส่ก้านเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีบูทไปนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,950 บาทนะครับ ซื้อขาดอย่างเดียวไม่มีสับไม่มีส่งมาทำนะครับ ซื้อไปเนี่ยก็เอาไป ใส่กับเรือนใหญ่ เรือน CB เรือนตั้ง เรือนนอนก็ได้นะครับ ทรงเดิมไม่ก็เรือนเดิมคว้าน ถ้าเรือนเดิมคว้านของคลิกเนี่ยก็จะได้ไม่ใหญ่มากก็แนะนำเป็นเรือน CB แล้วก็ใส่เป็นคอลีดแบบเรือนนอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ แคมนะครับ แคมก็ตั้งปกตินะครับ อยู่ที่ลูกค้าใช้งานแล้วนะครับจะได้เงียบๆมันก็ อาจจะวิ่งน้อยกว่าที่มีเสียงแคมนิดนึงนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากลองแคมแบบอื่นนะครับ ก็ ไม่เกิน 2-3 ตัวหรอกไล่แคมนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุดข้างแล้วนะครับ หัวฉีดเนี่ยก็อยู่ที่ลูกค้าไปใส่น้ำมันอะไรนะครับ ถ้า E85 E20 เนี่ยก็จะเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าเป็นแก๊ส 95 ก็ทั่วไปนะครับ ใช้ประมาณ 160 170 ซีซีนะครับหัวฉีด ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไล่ดูที่ตัวรถอีกทีหนึ่งตอนใส่นะครับ ชุดนี้อย่างที่บอกไปราคา 5,950 บาทนะครับ ท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ